คนมักกันค่ายโตเกียวเฮาหลายเด้อพี่น้องโอ้จากเอฟ
งานพี่น้อง
ซี อั่นผู้ใดเนี่ยเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะพี่น้องทั้ง เอฟซี
อืม
ผู้ใหญ่บ้าน เอฟ ซี นักร้องศิลปินอิหยังมาหมดพี่น้องผู้ใดบ่ได้เห็นก็ได้เห็นเมื่อวานเห็นได้เห็นได้ภาพจะว่าตกใจป๊าดคนคือมาหลายเนี่ยเฮาบ่เคยไปงานเหมือนเพิ่นเนาะ
ไง
แม่น
โอ้ยคือว่าเบิ่ง
งานประจำปี
ผู้ไปเบิ่งผู้จัดการผู้จัดการโบส
ฮะ
คือว่าเบิ่ง
ยังก่อนจะบอกยังก่อน <laughs> บอกมาอีกรอบนึง
คือเบิ่งคนตะโกมล
บอกบอกได้พี่กีบอกเลยบอกเลยขอขอน้ำสักแพ็คหนึ่งก็ได้ครับครับบอกได้บอกได้พี่กี เขาบอกว่าเหล่าแสงจันทร์เนี่ย เมาจนหามปีกแม่นอีหลีบ่เนี่ย
ไปว่า
อ่ะผู้เพิ่นเคยมาเพิ่นว่านะ
บ่
หามปีกเอ้า
มันเป็นอะไรวะ โอ้ยอยากกินเยอะแต่ว่า ขนาดบ่มักปานไหน
อืมอย่ากินหลายเด้อเหล่า
อืมแล้วอย่าง
มันมันมีน้อยไหมคน
คนหลายมาแล้ว
คนหลายนะครับ มาผู้ใดอยากมาตอนนี้ก็มา ผู้ใดว่างก็มาตอนแรกกับมาหลายๆ ให้เพิ่นชาเพิ่นลือ
ว่ามาหรอกครับบ่ต้องอาบน้ำอาบท่าหรอกบ่ต้องเปลี่ยนแผลเป็นผ้าหรอกฟ้า
อืม
เอาเบิ้งให้แน่อันใดดีสุดอันใด
มาโลด เรามานั่ง
มันมีภาพอยู่แต่ว่า
เรามากินเหล้าถ่าเมาแล้วก็เมื่อโลด
แต่ว่าที่มันบอกที่
เอาน้องอาจ เอาน้องอาจ
เอ้าพี่กี้
เนี่ยเนี่ยเบิงเบิง
เออ
ออสตา
เฮ้ยตอนจบน่าจะทำท่าเมื่อกี้
เพลงใหม่ลิซ่าอุ้ยเอาท่าเพลงใหม่ลิซ่าไป
สแตมป์บ่ได้มาครับผมน้องสแตมป์บ่ได้มา
ได้นะ
อ๋อแต่อันนี้อะไรเพจ
นี่อันที่
เพจค่ายฮะ
หนึ่งอันนี้
ใช่โอเคครับ
อ่าโปรโมทในแล้ววันนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
สวัสดีครับผมพี่พี่แม่แม่ๆนะครับผมชาวกรุงเทพนะครับผมกรุงเทพมหานครเมื่อนี้โตเกียวมิวสิคทำการแสดงที่ พระรามสองนะครับผมอยู่ที่ โรงเหล้าแสงจันทร์นะครับผมมื่อนี้บอกเลยว่าเซ็ตผู้ใหญ่พร้อมแห้ง มีโซ่มีโซ่ไมค์พร้อม
อ๋ออันนี้ไม่ใช่
อืม
มีโซ่ไมค์พร้อมนะครับผมฝากติดตามน้ำละกันนะครับแล้วก็ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับผมเข้ามาน่าจะ walk in ได้เนาะพี่เนาะ
บัตรหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
บัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับผมถือแห้งคุ้มแห้งนะครับผมผู้ใดบ่มากนี่พลาดนะครับผม
อืม
ต้องรีบมาฟังมาให้กำลังใจกันด้วยครับเด้อวันนี้มวนแห้งครับผม
ไอกระดาษขาวๆนี่เพิ่นจองเนาะโอ้ยข้างล่างนี่เนี่ย
แล้วเขาเป็นเป็นโต๊ะจองครับผม
เต็มเบิดแล้วพี่น้องขาวๆนี่แม่นเบิดเลย
ใช่ครับเนี่ยแล้วก็สามารถก็ walk in เข้ามาหน้างานได้
แมนแมนแมน
นะครับผมยังเหลือที่ว่างนะครับผมตอนนี้ก็สิเกินเครื่องแล้วแต่ก็อยากให้พี่ๆมาจอยกันนะครับผม
แต่น้องอาสิพามาสร้างประวัติศาสตร์หล่นคนหล่นล้าน
แมนครับผมมื้อนี้บอกเลยว่าเอ็นเดาพร้อมแล้ว
อย่าเอามือไปฟาดอีกนะ ยังก็มือมือมือแถวอยู่สุรินทร์นั่นที่ว่าที่ว่าจุกอะนะ
โอ้ย มือสุริน มือสุรินนั่นแม่แม่ในไลฟ์สดเขาบอกน้องอาร์ตเป็นไรทำไมเต้นไม่เต็มเลยวะสัน
เอาด้านหลังใช่ไหมครับ อ๋อโอเคได้ครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับผมขอบคุณครับเมื่อนั้นเต้นท่านี่
อ่าเป็นท่าสะบัด
มันเป็นท่าสะบัดรั่วที่นี่มือมันเลยไปงัดขึ้นปัก
<laughs> เป็นไง
อันนึง ตอนนั้นเต้นอยู่กับน้องบอลน้องบอลเลยบอกหันมาเถอะ
หนาเขียว
พี่เป็นไร พี่แบบไม่ไหวแล้วมัน ก็เลยกันใจเต้นเนี่ยมันจบจบแล้วก็เลยหันเนี่ยโอ้ยปวด
<laughs> อืม
เจ็บแห้งเมื่อนั้นไม่ว่าสิว่ามีน้องไส้เหลือแล้วน้องอาร์ตจูเนียร์นะครับผม
โอ้เพิ่นโอนแล้วพี่แม่แกว่าโอนแล้วจ้าเพราะจกบาวแม่คนละสองร้อยจ้า
โอ้แล้วบอก ขอบคุณครับ
บา
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวสิ
บ ขอบคุณครับน้ำครับ
เดี๋ยวสินำทรงให้ผู้จัดการบอยกับพ่อแหลมนะครับเด้อพี่น้องครับขอบคุณครับ
อ่า เออขอบคุณหลายๆครับผมหลากหลายหลากหลายนะครับ
นะฮะแก แต่เมื่อกี้ชอบอันนี้
พี่น้องที่บ่ทันซื้อบัตรจองตั๋ว อี พี ที่สิบเก้านะ
อยาก ใช่ถ้าเต้นมัน
เก้า
จะมีอะไรเป็นโทรศัพท์เหมือนเดิม
ดีกว่าอันเนี้ยแต่อันเมื่อกี้พี่ดีกว่า
เป็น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 ในไลฟ์โทรศัพท์นะครับผมแล้วก็เห็นบอกว่า อี พี อ่าสิบเก้าที่ว่าเขาสิไปค่ายทหาร
ค่ายทหาร
แมนครับผมอาจจะเป็นกิจกรรมแบบต้องติดตามนะครับผมผู้ใดท่านในซื้อบัตรจองตั๋วนะครับจิ้มลิงก์ได้เลยที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ
โอ้เฮา
เอาวันนี้
คอนเสิร์ตเฮาหลังยาวเลยเนาะจนถึง
แต่อันนี้คือ complete แล้ว
เอาวันนี้
วันที่
นะ
เอาวันนี้ complete มัน complete ตั้งแต่แรกๆตั้งแต่
จนถึงวันที่หก อ่า
ยาวถึงวันที่วันที่หกเลย
ตอนเริ่มเลย
อันนี้เนาะ
นะครับผม
สิบมือเต็มเต็ม
แท็กแท็กนี้เป็นแท็กที่ยาวนาน
สิบวัน
สิบวัน
บนรถที่เต็มไปด้วยอะไรนะเสื้อผ้าเต็ม
บนรถที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้านะครับผม
เสื้อผ้าการแสดงเสื้อผ้าดำรงชีวิตนะครับ
เสื้อผ้าการแสดง แมนครับผมแล้วก็
ผู้ใดไปไกลก็สามารถอ่าเอาแนวกินแนวอย่างมาตอนได้มาตอน
ครับมาตอนใดแมนครับผมมาตอนมาให้กำลังใจใดนะครับผมว่าว่าสิอันใดก็เป็นกำลังใจเบิดแมนแล้ว
เออ เออ อาร์ตจูเนียร์คืออ่าอาร์ตจูเนียร์เป็นยังไงคะขอดูหน่อย
อาจูเนียร์ดูในกลุ่มปิด อี พี สิบเก้าจุดหนึ่งจุดหนึ่งนะครับผม
เบ ย
บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม
เอาอาร์ตแฟมิลี่แต่นั้น
อาร์ตแฟมิลี่แบรนด์
เริ่ม อาร์ตกลุ่มปิด
เจอได้นะครับผมโอลีอาร์ตนะครับ
จองแล้ว โอ้โอริอาร์
โอลีอาร์ตนะครับผมเราเห็นกลุ่มกลุ่มปิด
ได้แล้ว
เป็นกลุ่มปิด
ตำรวจไซเบอร์ลงเลย
อย่าบ้าเหรอเธอเพจปิวอีกแล้ว
เปลี่ยนปิ้วอีกแล้ว
อย่าหาเหตุเนอร์ดิ
เต้ายี่สวัสดี
เต้าเต้าหยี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 
ค่ะเต้าเต้าหยี อืม
มีคนถามว่าเต้าหยีมาจากอะไรนะ
อาตาตี เลยได้ชื่อว่าเต้าหยีและเป็นคนชอบปวด
ขี้
เป็นไหมนะ ของจองอะเราอะเราอะหาของจอง
ของจองแล้วเรา
ก็เลยชอบไปลิลลี่
ลิลลี่แล้วก็ชอบกิน
เออ แล้วก็ชอบ แล้วก็ชอบ
ชอบ
ลี่
ชอบเต้นเซ็กซี่เอ
อ่า ได้ได้ได้
อเต้นเซ็กซี่ นี่จังว่ามาแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังรอ standby check sound นะครับผมมื้อนี้มีโชว์ใหม่น้ำนะครับ
หลานเป็นไงแห้ง
งานร้านใหญ่แห้งครับผม
แค่ไหน ไงแห้ง
งานใหญ่เลย
เป็นงานแรกนะครับของโตเกียวมิวสิคนะครับได้ลงอ่าในส่วนของอ่าโรงเหล้าที่ใหญ่นะครับใหญ่ระดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ในในเครือนะครับ
ในเครือแสงจันทร์
ซึ่งเฮาได้มาตั้งตั้งหาคิวเหมือนกัน
หาคิวเลย
หาคิวครับพี่น้อง
อ๋อ อันนี้เหมือนจะเป็นที่ว่าตั้งคล้ายๆกันกับอันคล้องเพลงเนาะพี่เนาะ
แม่
เป็นบอกเขาเครือเครือเดียวกันป่ะพี่
แม่นแม่นแม่น บ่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 
ไม่ไม่เดียวกัน
บ่แม่นบ่
แสงจันทร์ก็แสงจันทร์
บอก
มิตรภาพก็มิตรภาพ
โอ้
แสงจันทร์มันมีหลายแสงเลยนะ
ใช่
เออแสงโสมแสง อะไร
เอา อันนี้น้องอะไรเนี่ยน้องช็อป
ปี้นะครับผม
นี่นี่เสือดำอ่ะ
น้องก๊อฟ
ชอบปี้เขาไว้
บื้อเสือผู้ใดนั่น
เสือดำอะไรนี่คนละคนเหรอ
ก็มีแมวเป่าอยู่ เอามาไหม
แมวแมวลูกสาวด้วยนี่
อันนี้แมวเป้านะครับผม
<laughs> ไปแรงมาก
อันนี้ลูกสาว
เออเขาบอกว่าเดี๋ยววันที่หกนี้เจอกันที่โรงเหล้าแสงจันทร์สุวรรณภูมิวันที่หกกรกฎาคมนะครับ
สุวรรณภูมิแถว สนามบินเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
สุวรรณภูมิเด้ มันมีหลายสุวรรณภูมิเด้
เออ
หรือสุวรรณภูมิอันนั้นหรือเปล่าสุวรรณภูมิทางไปอันนั้นไหม
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ด สมมติสรุปสุวรรณภูมิร้อยเอ็ด
สุวรรณภูมิทางร้อยเอ็ดศรีสะเกษนะ
อ๋อ
อันเนาะ
ไม่น่าจะใช่หรอก
มันมันมันไม่ได้ใช่นะ
น่าจะ
สุวรรณภูมินี่
สนามบินสุวรรณภูมินี่แหละ
เออ
เอ้ยโรงแรมเฮาไอ้ข้างล่างมันบ่มีคลื่นโทรศัพท์
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สามจี
แม่นบอ
อืม
เพลงลิซ่าเนี่ยระวังเด้อเขาไล่เด้
แม่ปุ๊กบอกว่าทุกคนมีแฟนยังนี่อาร์ตมีแฟนยัง
ไล่ตัด
วอฮันมี่ครับผมรับสมัครลูกไพ่ครับผม
อยากเปียก
แมน
รับสมัครลูกไผ่คืออย่างเดี๋ยว
ฮะ
ไม่มีแฟน
มีลูกแล้วบ่หรือยังไง
มีลูกแล้วบ่
มีลูกแล้วบ่ได้สร้างเรื่องสมัครลูกไผ่
รับสมัครแฟนนั่นตัว
อ๋อมันต้องมีลูกก่อนบอกใครบอกคำนี้เลย
เออ
<laughs> เอา
เอาแจ็คแล้วเนาะ
เอาชอปเปอร์อธิบายสิหมายถึงอะไรยังไง
ก็คือ
เกาหลีเหนือ
ก็คือถ้าเขาบอกว่าแบบเราสมัครลูกไผ่ก็เท่ากับว่าเขาแบบเป็นพ่อตาแล้ว
สำหรับลูกไพ่ เขาเคยมีครอบอ๋อเออ
อืม
เออ
ต้องบอกว่ารับสมัครลูกสะใภ้ให้แม่
ต้อง เออเอาว่าเออตามสลัดแต่ว่าแต่ว่าโสดโสดผมกับโสดด้วยกัน
เออ
โสดก็ดี
บ่ว่าบ่บ่เฮ็ดงานครับผม
อยู่ซื่ออยู่ซื่อๆก็ได้เว้ย
บ่
ไหนลองตอบแบบดารา
บ่โสด
แหมตอบแบบดาราสวยก็ดี
ซิตอบแบบดารา
ไม่ก็ไม่ไม่ทำอะไรแล้วก็โสดเราก็อยู่เฉยๆของเราทำงานของเราไปครับเห็นบอบอลยังโพสอยู่ว่านี่
เออ
เป็นเรื่องของอนาคต
ก็ร่างสร้างตัวดีกว่า
แมน
อืม
เออเห็นบอ
เป็นเรื่องของอนาคตนะครับผม
เหตุงานทำงานทำการดีกว่าก็คือแค่เขาเหตุงานเท่ากับ
นี่คือดูช่างกว่า แค่เขาเห็นงานเขากับบ่มีเวลาเปลี่ยนกางเกงในแล้ว
แค่เขาเหตุงานเท่ากับแบบว่าบ่มี เออ
เอา
เอาเวลาเอาเวลานี่ไปซักเสื้อผ้าดีกว่า
จริง อันนี้เวลาอะไร
ซักเสื้อผ้าไง
อ๋อเสื้อผ้าโอเค
ขยี้
ขยี้ไปขยี้ไปขยี้แบบ
เออ
เออ
ซักผ้าดีกว่า
เอ อ
เออ
โอ้เพลงลิซ่านะครับผม
โอ้ยทีมงานเท่านี้มีแต่วัยรุ่นเนาะไม่มีใครเกินสามสิบจักคน
แม่น
นอกจากพี่กิต <laughs> เวลาไม่ใช่แล้ว
เอา ไปเอาน้ำไปเอาน้ำไป
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ๋อ
อยู่ถึงเวที
อืมหยอกเพิ่นเล่นเด้อพี่น้องหยอกเพิ่นเล่น แมนอยู่เขตบางขุนเทียนเนาะพี่แบงค์เนาะ
แมนครับ
เขตเขตบางขุนเทียนนี่แหละเพราะว่าที่พักเราก็อยู่บางขุนเทียนนะครับ
แมน
อืม
เขามีน้ำโค้กไหมอยากกินน้ำโค้ก